สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านเขียนเรียนรู้คำสระอุกันค่ะ ซึ่งเป็นการอ่านต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนบทอ่านสระอุ กินจุกันก่อนนะคะ คราวที่แล้วเด็กๆไปฝึกอ่าน ส่งคลิปมาให้คุณครู เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ 1 2 3 สระอุ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิ ลิงดุนัก อีกครั้งนะคะ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ 1 2 3 สระอุ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิ ลิงดุนัก มีเด็กๆคนไหนเนาะกินจุ จนตอนนี้อ้วนฉุแล้วบ้างไหมคะ อยู่บ้านออกกำลังกายบ้างนะคะ เดี๋ยวจะอ้วนฉุแบบนี้นะคะ ทีนี้เราไปเรียนรู้คำสระอุกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆลองดูภาพนะคะ คนนี้เป็นยังไงคะ น่ากลัวไหมคะ ดูท่าทางดุดันจังเลย คนที่ไม่กลัวอะไรชอบทำอะไรเสี่ยงๆอันตราย เราเรียกว่า มุทะลุ อีกครั้งนะคะ มุทะลุ ลองสะกดนะคะ มออุ มุ ทออะทะ ลออุลุ มุทะลุ มุทะลุนะคะ ก็คนที่ชอบเล่นอะไรแรงๆ เล่นอะไรแผลงๆ เล่นอะไรแปลกๆ คนแบบนี้นะคะ จะทำให้เจ็บตัวได้ง่ายๆนะคะ ไปค่ะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำนี้นะคะสระอุเหมือนกัน เป็นไงบ้างคะ เราเรียนไปแล้วคราวที่แล้ว ใช่ค่ะ คำนี้คือคำว่า ฝาผุค่ะ เด็กๆออกเสียงตามนะคะ ฝาผุ มาค่ะ มาสะกดคำกันค่ะ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ เห็นไหมคะ ฝาผุแบบนี้อันตรายนะคะ เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับตัวเราได้นะคะ มาค่ะ ไปคำต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ งูตัวนี้อ้าปากกว้างเลย แสดงว่างูตัวนี้เป็นงูที่ทำไมคะ งูดุ สะกดตามนะคะ งออูงู ดออุดุ งูดุ เด็กๆลองฝึกสะกดแล้วฝึกอ่านนะคะ หน้านี้นะคะ งูดุ เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะ ใครที่ดุอย่าเข้าไปใกล้ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดุ แสดงว่าเราทำผิดหรือเปล่า กลับไปทบทวนนะคะ คำนี้ค่ะ นี่มีคนเยอะแยะเลยนะคะ ธุระค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ธุระคือกิจกรรมหรืองานต่างๆที่จะต้องออกไปติดต่อ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินพ่อแม่ของเราไปธุระที่ตลาด ไปธุระที่บ้านญาตินะคะ มาสะกดคำนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวทอทง ออกเสียงว่าทอค่ะ ทออุทุ รออะระ ทุระ อีกครั้งนะคะ ทออุทุ รออะระ ทุระ มาค่ะ เราจะไปคำต่อไปกันแล้วนะคะ คำนี้ค่ะ ข่าวที่แล้วจำได้ว่าสอนเด็กๆอ่านไปแล้วหนึ่งรอบ ห้องน้ำ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สุขานั่นเองค่ะ สออุสุ ขออาขา สุขา เด็กๆลองออกเสียงอีกครั้งนะคะ สออุสุ ขออาขา สุขา มาค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านซ้ำหลายๆครั้งนะคะ ดูคลิปบ่อยๆ แล้วลองสะกดตาม เด็กๆอ่านได้แน่นอนค่ะ มาค่ะ สำหรับคำต่อไปนะคะ ที่คุณครูจะพานักเรียนอ่าน อยู่ในหนังสือการอ่านอ่านเขียนนะคะ อ่านออกเขียนได้ของเรานะคะ ต่อจากบทอ่านสระอุเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้นะคะ เราเคยอ่านไปแล้วเมื่อข่าวที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าพายุ ฝาผุ ทุระ มุทะรุ แล้วก็คำว่าดุนะคะ วันนี้นะคะมีตัวละคร2คนนะคะ ก็คือชาลี แล้วก็ตาจือนั่นเองค่ะ ดูสิว่าวันนี้ชาลีกับตาจือเขาจะมาทำอะไรกัน วิธีการอ่านเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครู คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบ รอบแรก เด็กๆฟังอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครอ่านได้ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ยออุยุ พายุ ทะเลมีพายุ ผออุผุ ฝาผุ พายุทะรุฝาผุ ทออุทุ ทุระ ตาจือมีธุระ ตาจือมาปะพายุ มออุมุ มุทะรุ ชาลีมุทะลุ ดออุดุ จะดุ ตาจือจะดุชาลี เรื่องราวก็มีอยู่ว่า พายุนะคะมีทะเลในทะเลมีพายุ พายุพัดมาจากทะเลทะลุฝาผุเลยค่ะ เสร็จแล้วตาจือมีธุระออกไปธุระแต่ต้องมาพบกับพายุ ในขณะเดียวกันชาลีก็มุทะลุขี่จักรยานฝ่าพายุมาอันตรายค่ะ ตาจือก็เลยดุชาลีเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านตามคุณครูแล้วนะคะ มาค่ะ ยอ อุ ยุ พายุ ทะเลมีพายุ ผออุผุ ฝาผุ พายุทะลุฝาผุ ทออุทุ ทุระ ตาจือมีธุระ ตาจือมาปะพายุ มออุมุ มุทะลุ ชาลีมุทะลุ ดออุดุ จะดุ ตาจือจะดุชาลี เด็กๆ คะ เด็กๆ ฝึกอ่านหน้านี้ แล้วอัดคลิปให้คุณครูดูนะคะ หลังจากที่ฝึกอ่านแล้ว เด็กๆ คัดหน้านี้ลงในสมุดของตัวเองนะคะ ถ้าเด็กๆ อยากวาดรูปประกอบวาดได้เลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แต่ถ้าเด็กๆ วาดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดและการฝึกอ่านหน้าต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ในแบบฝึกของเด็กๆนะคะ อยู่ในหน้าท้ายๆของสระอุนะคะ คุณครูจะอ่าน ให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบแล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ชาลีดู เวลามี พายุมา พายุมา มาปะทะ ฝาผุผุ ตาจือจะ มาสุขา ฝาทะรุ รูผุผุ ตาจือดุ งูกะกา คุณครูอ่านให้ฟังแล้ว รอบนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ชาลีดู เวลามี พายุมา พายุมา มาปะทะ ฝาผุผุ ตาจือจะ มาสุขา ฝาทะลุ รูผุผุ ตาจือดุ งูกะกา ทีนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ชาลีดู เวรามี พายุมา พายุมา มาปะทะ ฝาผุผุ ตาจือจะ มาสุขา ฝาทะลุ รูผุผุ ตาจือดุ งูกะกา เด็กๆลองฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ ใช้ความพยายาม อย่าลืมที่คุณครูบอก ใช้นิ้วชี้ของตัวเอง ชี้ไปตามตัวอักษรที่เราอ่านนะคะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกที่ให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆนำคำที่กำหนดมาเขียนเรียงกัน แล้วก็หัดอ่านค่ะ พายุ ฝาผุ งูดุ สุขา ต่อไปนะคะ ชาลีมา ชาลีมาสุขขา ชาลีปะงูดุ เด็กๆคะ เวลาเขียนตัวหนังสือ อย่าลืมนะคะ มีเส้นบรรทัด ตัวอักษรทุกตัว ตัวหนังสือหรือตัวอักษรนะคะ ทุกตัวเขียนหัวกลมๆ ตัวโตๆ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆก็จะเป็นคนอ่านออกเขียนได้แล้วก็ลายมือสวยนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านเหมือนที่คุณครูพาอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชาลีดู เวลามี พายุมา พายุพา มาปะทะ ฝาผุผุ ตาจือจะ มาสุขา ฝาทะลุ รูผุผุ ตาจือดุ งูกะกา เด็กๆอ่านให้คล่องเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีดาวให้คะแนนตัวเอง หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนให้ดาวก็ได้นะคะ เมื่อเราอ่านหน้านี้เสร็จแล้วก็ให้ลากเชือกนะคะ เชือกในมือของชาลีนะคะ ไปหาว่าวจุฬา ว่าวจุฬาที่เป็นสระอุเท่านั้น แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ สรุปงานในวันนี้ของเด็กๆนะคะ ก็คืออ่านบทกินจุ ฝึกอ่านตั้งแต่หน้ากินจุนะคะทำแบบฝึกหัดแต่ละหน้าแต่ละหน้าให้เสร็จจนถึงหน้านี้เลยนะคะ หน้าที่ระบายจอจุฬานี้นะคะ ระบายรูปจุฬานี้นะคะ จากนั้นอัดคลิปอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเพื่อให้คุณครูได้ประเมินพัฒนาการอ่านของเด็กๆนะคะ ที่สำคัญที่สุดเด็กๆอย่าลืมคัดลายมือบทอ่านประโยคลงในสมุดคัดลายมือนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ